คนมีพลัง พวกเขามีพลังในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ทำไมพวกเขาถึงทำได้อย่างนั้น พวกเขามีเคล็ดลับไม่กี่อย่างที่คนทั่วๆไปหลายคนไม่เคยได้ทำ นั่นก็คือพวกเขาคิดในสิ่งที่ทำให้พวกเขาเกิดพลัง พวกเขาพูดในสิ่งที่ให้พลังให้กำลังใจแก่ตนเองอยู่เสมอและพวกเขาลงมือทำที่จะทำให้ตนเองนั้นมีพลังทุกๆอย่าง เราหลายๆคนไม่ได้รู้ในเรื่องนี้ไม่ได้ตระหนักในเรื่องนี้ พวกเราอยู่ใกล้กับคนที่มีพลัง พวกเราก็ได้รับพลังมาจากพวกเขา แต่ที่จริงแล้วพวกเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง พวกเขารับแต่ข้อมูลที่ให้พลังแก่พวกเขา พวกเขาฟังคนที่พูดให้กำลังใจให้พลังแก่พวกเขา ส่วนคนที่พูดแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์หรือนินทาว่าร้าย พวกเขาก็จะไม่ใส่ใจที่จะรับสิ่งเหล่านั้นเข้าไปทำให้พวกเขาหมดพลัง คนมีพลังก็จะใช้พลังในเชิงสร้างสรรค์ที่จะทำให้ตนเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในขณะเดียวกันผู้คนรอบข้างผู้คนใกล้ชิด ก็พลอยได้รับพลังจากพวกเขาไปด้วย พวกเขานั้นจะไม่สนใจคนที่อยู่ในความทุกข์ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเห็นแก่ตัว แต่เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นต้องการที่จะสร้างพลังของตัวเองขึ้นมา และทำให้ตัวเองนั้นแผ่พลังงานหรือส่งพลังที่เป็นพลังแห่งความสุข พลังแห่งความเบิกบาน พลังในการใช้ชีวิต ออกไปช่วยเหลือผู้คนต่างๆที่กำลังมีปัญหามีความทุกข์ต่างๆนานา พวกเขาจึงได้สร้างพลังให้กับตัวเองอยู่เสมอและรับข้อมูลต่างๆ รับฟังคำพูดความคิดเห็นต่างๆที่ให้พลัง ไม่ใช่รับคำวิพากษ์วิจารณ์ รับคำพูดที่ทำให้พวกเขารู้สึกท้อแท้ รู้สึกหวาดกลัว รู้สึกหมดพลัง รู้สึกสิ้นหวัง พวกเขาจะไม่รับข้อมูลเหล่านี้ เพราะว่าไม่เป็นประโยชน์กับชีวิต ทำให้ชีวิตนั้นลดพลังลงหรือไร้พลังนั่นเอง